ทำได้ไง อาเล็กภาพล่าสุดอ้วนมากน้ำหนักเฉียดร้อยกิโลค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มฮอตเบอร์ต้นๆของช่องวิกสามเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับหนุ่มหน้าตี๋อาเล็กธีรเดชที่ล่าสุดเจ้าตัวกำลังถ่ายละครเรื่องดวงแบบนี้ไม่มีจู๋ซึ่งละครเรื่องนี้อาเล็กมาในเวอร์ชันหนุ่มอ้วนตุ้ยนุ้ยแถมยังมีน้ำหนักตัวเฉียดร้อยกิโลกรัมใบหน้ามีสิวด้วยค่ะ สำหรับเบื้องหลังการแปลงโฉมนั้นนะคะก็ต้องยกให้ทีมงานแลบตัวของอาเล็กค่ะเพราะสามารถแปลงออกมาได้เหมือนว่าอ้วนจริงๆเลยโดยมีทีมงานเอฟเฟกต์มืออาชีพมานั่งปั้นใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยค่ะและก็ต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ละขั้นตอนนั้นละเอียดอ่อนอย่างมากๆเลยค่ะเพื่อความสมจริงที่สุดโดยละครเรื่องนี้นะคะอาเล็กก็ประกบคู่กับนางเอกสาวสวยมิ้นท์ชาลิดาจะออกอากาศได้ชมกันทางช่องสามเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ